สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับวันนี้นะครับอาจารย์สยามก็ นะครับมากับท่านผู้โชคดีท่านหนึ่งนะครับที่เป็น FC แฟนพันธุ์แท้นะครับซึ่งท่านเดินทางมาจากอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับท่านเป็นใครอย่างไรนะครับใครที่มีเหรียญนะครับที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับและก็นะครับเหรียญที่เป็นเหรียญ5 บาทที่ผมซื้อวันนี้นะครับพร้อมกับเหรียญต่างประเทศนะครับวันนี้นะครับเรามีผู้โชคดีด้วยนะครับส่วนเหรียญนั้นจะมีลักษณะอย่างไรอะไรยังไงนั้นผมขอแนะนำบุคคลที่นะครับผมเชิญเข้ามาในคลิปวิดีโอนี้นะครับซึ่งท่านเป็น FC ตัวยงของเราจากมหาสารคามนะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับครับแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนะครับวันนี้คุณแม่นะฮะเดินทางมาที่ อยู่ของอาจารย์สยามเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณแม่มาจากที่ไหนฮะที่ไหนฮะ
แม่มาจากอำเภอบรบือค่ะจังหวัดมหาสารคาม
จะ มหาสารคามนะครับขออนุญาตนะคุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
แม่ชื่อเจียมจิตนะคะธีรศิลาเวช
โอ้ยคุณแม่เจียมจิตนะครับเดินทางมาเองเลย
ค่ะเดินทางมาเอง
นะครับเดินทางมานี่คืออยากจะรู้ว่า
แม่
Siam Channel ซื้อจริงไหมใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเหรียญนี้ของแม่ไหมฮะเหรียญนี้ของแม่ไหม
เหรียญของแม่ค่ะ
เหรียญ5นี้ใช่ของแม่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เหรียญต่างประเทศนี่แหละครับของแม่ไหม
ต่างประเทศก็ใช่ค่ะ
ใช่หมดเลยนะครับใช่หมดนะแม้กระทั่งเหรียญที่กองอยู่ตรงนี้ก็ของคุณแม่นะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหถ้าเป็นของคุณแม่เนี่ยคุณแม่โชคดีเลยนะครับ
จ้า
วันนี้ก็รับเงินไปเลยก็แล้วกันนะแม่นะ <laughs> จ่ายสดๆนะจ่ายให้สดๆครับครับคุณแม่นะเดี๋ยวสอบถามคุณแม่นิดนึงนะครับที่คุณแม่เดินทางมานี่คุณแม่ดูคลิปมาจากช่องไหนครับ
รับเงินค่ะรับเงินแล้วค่ะ ของอาจารย์สยามนะคะดูตลอดเลยจ้า
สยามชาแนลใช่ไหมฮะ แสดงว่าคุณแม่ดูคลิปจบนะครับถึงได้มาเลย
ค่ะดูคลิป แล้วก็มาดูคลิปจบแล้วก็มาเลย
แล้ว อยากจะรู้ว่าอาจารย์ซื้อจริงไหมใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ยืนยันว่าซื้อจริงหรือไม่จริงครับ
ซื้อจริงเลยค่ะ
โอเคขอบคุณคุณแม่นะฮะคุณแม่เจียมจิตนะครับ
ใจดีด้วย ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับนั่นก็นะครับเป็นคุณแม่เจียมจิตนะครับถือว่านะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับว่าหลายๆคนนั้นถามมาว่าซื้อจริงหรือเปล่านะครับก็ต้องยืนยันว่าซื้อจริงนะครับขอให้คุณมีจริงในสิ่งที่เราต้องการมีเหรียญอะไรบ้างของคุณแม่เจียมจิตวันนี้นะครับจากมหาสารคามนะครับก็เหรียญแรกๆง่ายๆเลยนะครับเหรียญแบบนี้เราซื้อนะครับแพงไม่แพงมันเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยนะของคุณแม่นี่มีรอยเจาะด้วยนะถ้าเจาะแบบนี้มันราคาไม่ดีนะทุกคนนะเจาะแบบนี้ราคามันไม่ดีมันมีรูเจาะเห็นไหมครับเหรียญรุ่นนี้มีแท้มีปลอมไหมมีนะฮะมีทั้งแท้และปลอมนะครับอย่างนี้นะฮะเขาเรียกว่าเหรียญหัวหนามนะฮะที่เรียกกันเหรียญหัวหนามก็จะมีหลายรุ่นด้วยกันใช่ไหมคุณแม่ มีทั้ง10 เซน20 เซนอะไรต่างๆนี่ก็มี50 เซนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ นะครับอย่างนี้นะฮะถ้าใครมีเยอะๆหน่อยก็เอามาขายได้แต่ถ้าเป็นเหรียญใหญ่ๆอย่างนี้นะครับก็ สามารถที่จะนะครับนำมาเหรียญ2เหรียญก็ขายได้นะนี่ฮะ ดูนะครับนี่อันนี้เจาะรูนะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ไม่น่าเจาะเลยเสียดายนะคุณแม่เก็บมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อเป็น หัวหน้าไฟฟ้านะท่านก็ นะครับไปสู่สวงสวรรค์แล้วก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับคุณแม่นะครับนี่นะฮะอันนี้ซื้อ
จ้าจ้า
แล้วก็อันนี้ก็มีของคุณแม่นะครับแบบนี้ผมก็ซื้อนะครับคุณแม่นะเนี่ยนะฮะนี่เห็นไหมฮะเป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าเหรียญร5นะครับเหรียญร5นะครับเป็นตราแผ่นดินแบบนี้นะครับ ก็ซื้อนะครับซื้อนะครับใครมีผมก็ซื้อนะฮะอย่างนี้นะครับคุณแม่รู้ไหมว่าเหรียญรุ่นนี้มันมีแบบไหนที่แพงรู้ไหมครับแพงสุดคือมันต้องมีรอสอนะแม่นะข้างล่างนะ
อ่า
ถ้าเขียนว่า120นะแม่นะ
อ่า
แพงเลยนะครับเหรียญแบบนี้ถ้า120นะครับผมซื้อสูงสุด 5,000 เลยนะครับ เหรียญหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับมีอีกนะครับของคุณแม่ก็เป็นเหรียญ5บาทนะครับทุกคนครับเหรียญ5บาทรุ่นนี้ นะฮะเหรียญ5บาทรุ่นนี้นะครับสำหรับเหรียญ5บาทนี้ดูง่ายมากนะครับขอให้เป็นปี 2546 คุณแม่มีมา2เหรียญนะครับวันนี้เนาะคุณแม่มีมา2เหรียญนะครับปี46ก็ยังรับซื้ออยู่นะครับใครพบเจออย่างนี้ก็สามารถที่จะขายได้นะครับเราก็ยินดีรับซื้อแล้วก็เหรียญสตางร์รูอย่างนี้นะคุณแม่นะสตางร์รูแบบนี้นะ สตางร์รูนี่นะครับผมต้องบอกไว้เลยนะครับว่าที่ผมซื้อแพงเนี่ยเพราะอะไรนะคุณแม่นะขออนุญาตบอกแม่ด้วยนะครับ สตางร์รูนี่นะครับมันจะมีด้วยกันทั้งสตางค์แดงอย่างนี้นะทุกคนนะสังเกตดูนะครับนะคุณแม่นะเดี๋ยวอธิบายให้คุณแม่ฟังไปด้วยนะแม่เนาะ ทั้ง5สตางค์นะครับ10สตางค์แล้วก็1สตางค์นะครับที่ผมรับซื้อแพงๆที่ว่ากันเป็นราคาหลักหมื่นนะฮะ ต้องเป็น จำนะครับสิ่งที่ต้องจำนะครับคือรอสอ132จำให้ดีนะครับถ้าใครมีสตางค์รูแบบนี้นะครับแล้วก็ดูนะครับข้างล่างนะครับที่อยู่ด้านหลังนี้นะฮะด้านหลังนี้นะฮะด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงมันจะมีด้านหลังให้ดูนะครับ บางท่านก็ไม่รู้ว่าเขาดูกันตรงไหนรอสอนี่ด้านหลังนี่เขาเรียกด้านหลังนะฮะแบบนี้นะครับ นี่นะฮะที่เป็นรูปกงจักรนะครับ ให้ท่านสังเกตคำว่ารอสอ132นะครับจะแพงทันที จำไว้นะครับจะเป็น1สตางค์5สตางค์หรือ10สตางค์ก็แล้วแต่นะครับถ้ารอสอ132จะแพงทันทีนะครับเพราะว่ารอสอ132ทำไมแพงรู้จักไหมครับคุณแม่
ทำไมคะ
ยังไม่รู้นะครับ
อืม
คืออาจารย์จะบอกว่านะครับรอสอ132เหตุผลที่แพงคือเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับผลิตน้อยมากเพราะฉะนั้นไม่แปลกที่มันแพงนะครับก็โอเคนะครับวันนี้นะฮะที่ซื้อมานะครับจากคุณแม่นะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคุณแม่ที่เดินทางมาไกลนะครับแล้วก็มีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่คุณแม่ก็นำมาขายคือพวกเหรียญครุฑอย่างนี้นะครับ บางท่านนี่นะครับไปเจอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญครุฑนะคุณแม่ก็เจอมาใช่ไหมว่าเหรียญครุฑเนี่ย
ใช่
ครุฑ1บาทเนี่ยบางที่เห็นรับข้อมูลกันว่าแบบราคาเป็นแสนเป็นล้านแม่เคยเห็นข้อมูลแบบนี้ไหม นะฮะจริงๆแล้วนะครับเหรียญครุฑเนี่ยไม่ได้มีราคาแพงขนาดนั้นนะครับทุกคน แล้วก็หลายท่านนั้นที่โดนมาก็คือนะครับคุณแม่ก็โดนด้วยใช่ไหมครับในการทำใบรับรองนะครับ ก็อาจจะไปเคยเจอว่าส่งไปแล้วมีการทำใบรับรองเพื่อทำการขายเหรียญ ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Siam Channel ไม่มีการทำใบรับรองในการซื้อขาย ถามคุณแม่ก็ได้คุณแม่ขายให้ผมได้ตังค์ผมเมื่อกี้ได้ทำใบรับรองไหมครับ
ไม่ค่ะไม่
ไม่ได้ทำใบอะไรไม่ได้เสียเงินนะ
ค่ะ
ได้แต่เงินเนาะ
ได้เงินอย่างเดียว
ได้เงินอย่างเดียวนะคุณแม่ยืนยันได้นะครับว่าไม่ได้ทำใบรับรองแต่ได้ตังค์นะครับ เหรียญถ้าเกิดมีการทำใบรับรองก่อนขายนั่นคือมิจฉาชีพนะครับ
อืมอืม
จะหลอกเอาเงินท่านไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่นะครับฝากทุกคนด้วยนะครับใครมีข้อมูลเหรียญอะไรนะครับอยากจะให้อาจารย์สยามประเมินราคาหรือให้ดูให้ก็ add ไลน์ ID นะครับที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับสยาม FC 555นะครับ @801 AXIIR นะครับถ้ามีราคาอาจารย์จะตอบกลับทันทีนะครับถ้าไม่มีใครขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะครับแล้วก็นะครับอาจจะตอบกลับก็ต่อเมื่อเป็นสิ่งที่เราต้องการตั้งใจดูรายละเอียดครับดูคลิปให้ดีถ้าคุณมีในสิ่งที่เราต้องการเราซื้อ1,000,000%ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับคุณแม่คร
สวัสัดีค่ะ
บ